มาทีเหอะ เปิดวูบปุ๊บปุ้ง โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level 9 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะ ผมได้ทำการจัดไปประมาณ 3,400 กว่าบาทสำหรับทางด้าน ID นี้ เพื่อเติมเต็มทำให้ ID นี้เนี่ยมันกลายเป็นดาวรุ่ง แต่ว่าแผนทุกอย่างเนี่ยมันกลับไม่เป็นไปแบบที่ผมคิดนะ ก็คือผมเนี่ยไม่สามารถเอา Ranger top rank อันดับหนึ่งอย่าง Ranger ตัวบอสมืดมาอยู่ในการครอบครองได้ แต่ว่าในตอนเนี้ยถึงแม้ว่าทีมผมมันจะไม่มี Ranger ตัวบอสมืดใช่ไหมทางบ้าน แต่ว่ามันก็ยังมี Ranger ตัว meta ตำนานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 6-7 ตัวอยู่ดีอะ คือสำหรับผมเนี่ยในตอนนี้มันสวยมากเลยเว้ย รอการมาของบอสมืดอย่างเดียว ID นี้ผมว่าไปได้ไกลลิบฟ้าแน่นอน หรือที่เรียกว่าดาวรุ่งดวงใหม่ ใน episode ที่แล้วเนี่ยนะ ผมต้องยอมรับเลยว่าแผนของผมเนี่ยมันดีแล้ว แต่มันยังไม่ดีมากพอสำหรับวงการเกม LINE Rangers ว่ะ เพราะวงการเกม LINE Rangers มันไม่เคยสนว่าคุณจะเป็นใคร มันจะเล่นงานคุณสุดเสมอ ถ้าเกิดใจคุณกล้าๆครึ่งๆกลางๆ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะต้องทำการเอา Ranger ตัวบอสมืดมาอยู่ในการครอบครองให้ได้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะ ผมจะทำการเก็บของแถม อย่าง Ranger ตัวบาวมุดดินไปอยู่ในการครอบครองด้วย ถ้าเกิดกลางตาราง Ranger ตัว meta ไว้ในตอนนี้เนี่ยนะ แล้วถ้าคลิปนี้มันเป็นไปแบบที่ผมคิดเนี่ย โอ้โห คือผมจะได้ทั้ง Ranger อันดับหนึ่ง top rank ลีกตำนานอย่างบอสมืด แล้วก็ Ranger ตัวบาวมุดดินมาอยู่ในการครอบครอง มันจะทำให้ดีนี้มันสวย pretty ขนาดไหน ผมเองยังไม่อยากจะคิดเลยว่ะเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวผมขอทำการใช้ 5 ตั๋วเพื่อการไล่ลำก่อนเลยละกันนะเผื่อบอสมืดมา เปิด โอเค เกลือตามแบบที่ผมคิด คือผมเนี่ยนะจะบอกแผนของผมเพิ่มให้กับทางบ้านได้ฟังก่อน คือตอนนี้ผมไปค้นเจอความลับมาอย่างหนึ่งนะ ก็คือถ้าเราเนี่ยทำการดันเลเวลไปจนถึงเลเวล 18 เราจะได้รับแพ็คเทพแพ็ค 499 ในตำนานด้วย คือแพ็คเนี้ยมันมีโอกาสที่ผมจะได้รับ Ranger ตัวบอสมืด มาแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ แต่ถ้าผมไม่ได้บอสมืดจากแพ็กเกจนี้ ผมจะทำการค่อยๆ ซอยแพ็ค2เท่า ไล่จากใหญ่ลงไปเล็กเรื่อยๆนะ จนกว่าผมเนี่ยจะแพ็ค2เท่าหมด หรือว่าจะเปิดได้บอสมืดก่อนในคลิปนี้ แล้วส่วนกล่องการันตีก็ขอเป็นบาวมุดดินเช่นเคย โอเคครับ ผมขอทำการเริ่มดันเลเวลไปเลเวล 18 ก่อนเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับเพื่อนก็คือผมเนี่ยนะได้เล่นจนมีแพ็ค PVP ยอดนิยมฉลอง 11.5 ปีของวงการเกม LINE Rangers เข้ามา มันคือแพ็คเสียเด้งตอนที่เราเนี่ยเลเวล 17 นะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมยังได้ของแถมเป็นทางด้านแพ็กเกจเริ่มต้น 1 ด้วย คือ 2 แพ็คเนี้ยมันเป็นแพ็คที่ผมต้องเรียกว่างบรถไถแต่ได้เฟอร์รารี่อ่ะเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมขอทำการจัดเลยละกัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอทำการลั่นแพ็คเริ่มต้นนะ Ranger ที่ผมอยากจะได้จากตู้นี้หรอ โอ้โห มันก่ำหมดเลยอ่ะ แต่ถ้าได้โคนี่สล็อกมาเนี่ยก็น่าจะแจ๋วน่าดูนะ แต่ผมขอทำการลั่นเลยละกัน เปิด ขอตัวซ้ำก็ยังดี อุ้ย รถเข็นไก่กุ๊กกุ๊กว่า ไม่เป็นไร คือแพ็คเนี้ยมันได้ทางด้านกบแล้วก็ลูบี้ ผมมองว่าคุ้มค่ามากนะ แล้วแถมเนี่ยเรายังได้เกียร์ 6 ดาวที่มันเป็นเกียร์ 6.5 ดาวสำหรับผมผมขอเรียก 6.5 ดาวแล้วกันนะ มันเป็นเกียร์ธรรมดาที่มีค่าพลังใกล้เคียงกับเกียร์ 7 ดาวลิโอนาร์ดหลายๆอัน แล้วในตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว ผมจะทำการเปิดไปที่แพ็คเกียร์ก่อนละกันนะ คือดูดิ ในกล่องสุ่มเกียร์ของแพ็คเนี้ย โอ้โห ตกอันไหนก็มีรอยยิ้มทั้งนั้นนะแต่ถ้าเกิดตกเป็นธนูนี่จะมีรอยยิ้มกว้างกับเขาหน่อย กินโทคิรอใส่อยู่ โอเค ผมขอเกียร์โดนแน่นอนชิ้นแรกของไอดีนี้ เปิดวุบปุ้ง นี่หวีสับดอกไม้ปีใหม่ว่ะ ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเลยสักนิดเดียว แล้วก็เดินทางมาจะถึงกล่องวัดใจกล่องสุดท้ายของเรา Ranger ที่ผมต้องการเนี่ย คือตอนนี้ถ้าตกบอสมืดคือดีที่สุดทางบ้านก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดตกไก่ทองเนี่ยก็นับว่าเป็น Ranger หนึ่งในตัวที่ผู้เล่นลีกตำนานเลือกใช้กันนะ แล้วก็บาวยมทูต แล้วก็แซลลี่เด็กฝึกหัด คือยังไงก็ต้องเป็นบอสมืดเท่านั้นว่ะ โอเค ฝากทางบ้านเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSด้วยนะ ถ้าการลั่นของผมในครั้งนี้เนี่ยมันไม่สำเร็จอะคลิปนี้ ผมจะบานปลายมากแน่นอน แต่ก่อนที่ผมจะทำการลั่นนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆ ที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUSของผมละกันนะ โอ้ย มาทีเหอะ เปิดวูบปุ๊บปุ้งโอ้ยบอสมืด มันต้องอย่างนี้ดิวะ เอาดิKORNSUSดิวะเพื่อน สุดเหวี่ยงปะล่ะ โอ้โห ขนผมลุกกับเพื่อน โอเค วิแม่งสุดเหวี่ยงเกินว่ะ ผมยอมรับเลย คลิปนี้ แม่งลั่นจัดเลยโคตรจี๊ดอะไอ้กอนแม่ง ยอมรับเลยถึงความสวยงามที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะ มันเป็นภาพที่ผมประทับใจมากเลยว่ะเพื่อน โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น Ranger ที่ล็อกให้กับทางบ้านได้ดูนะ ในตอนเนี้ยคือฐานของผมอ่ะ มันสามารถยืนได้แค่ 5 ตัวใช่ไหม แต่ว่าผมมี Ranger ที่แข็งแกร่งมากๆอะอย่าง Ranger มูลแนมเพอเป็นตัวที่ 6 Ranger ตัวมูลลดน้ำหนักอ่ะผมไม่นับละกันนะ เพราะผมเนี่ยมีทางด้านบอสผู้กันแล้วอ่ะเป็นตัวที่ 7 โคนี่สล็อกเป็นตัวที่ 8 กินโทคิเป็นตัวที่ 9 ใช่แล้วเพื่อน ถ้าผมหา Ranger collabo ลั่นๆสักตัวเนี่ย หรือว่าผมไปเอาไอ้บามุดดินเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันมี Ranger ตัวเทพ meta ตำนานครบ 10 ตัวตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะ ผมยังได้ทำการแอบจัดแพ็กเกจ 2 เท่าเอาไว้กันพลาดนะ คือลึกๆในใจของผมอะ่ะ ผมกะเอาไว้ว่าโอกาสที่ผมจะได้มันน้อยนิดมากๆ แต่ว่าผมก็ยังทำสำเร็จว่ะในคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของเรา อย่าลืมลั่นให้ผมด้วยนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะทำหลังจากนี้เนี่ย มันจะต้องสุดเหวี่ยงกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆแน่นอน โอเคครับขนนกแนะนำแพ็คนี้โคตรท่วมเลยว่ะ แล้วก็แพ็กเกจนี้นะ คือเราเนี่ยจะได้ลุ้นเกียร์7ดาวเลี้ยวนาด1อันมาอยู่ในการครอบครองผมอยากได้เป็นครีมอัจฉริยะเลียวนาดหรือว่าครีมปีโตเลียม ขอครีมมาจะได้เอาไปใส่กับ Ranger ตัวบอสมืด เปิดครีม โอเค ค้อน ถือว่าไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะ แล้วก็แพ็คขนนกแพ็คเนี้ย ถ้าเกิดใครที่เล่นเกม LINE Rangers ผมไม่อยากให้พลาดเลยว่ะ คือของแม่งดีจริง แล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการกดรับของมาตอนเนี้ย ruby ของเราอ่ะ มันก็มีแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็มีตั๋วอยู่อีกระดับหนึ่ง ใช่แล้วครับเพื่อน ถ้าผมทำการเปิดอีกแค่ 30 ครั้งสุดท้าย ผมจะได้ลุ้น Ranger ตัวบาร์หัวไชเท้าแล้วมีโอกาสได้ถึง 33.3% แต่ว่า ผมขอไปไม่ถึงตรงนั้นได้ไหมอะขอให้ตั๋วเนี่ย แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผมเห็นที เปิด โอ้โหเมอร์ลี่ ไม่เป็นไรครับ เปิด นักปล้น เห็นชื่อนี้ไม่ต้องสืบครับ ไปแล้วครับ 5 ตั๋วคุณ มาต่อ เปิด ไอ้หยาต่อไม้เลี้ยวนาด เอาดีๆดิเฮ้ยทำให้มันหล่อๆเท่หน่อย เปิด ซุปเปอร์เลี้ยวนาด7ดาว ไม่ใช่งานง่ายและก็ไม่ใช่งานยากสำหรับผม โอเคเดี๋ยวผมขอทำการไล่ลำตั๋วล่อซื้อไปก่อนละกันเปิด โอ้โห คือผมกำลังต้องการกบแดงกบฟ้ามาได้หมดเลยโอ้โหสวยจัดว่ะก็ได้ทางด้านกบ8ดาวมาถึง2ตัวนะผมขอทำการไล่ลำเอาบาวมุดดินมาอยู่ในการครอบครองเพื่อเติมเต็มให้ทีมผมเนี่ยมี Ranger ตัว meta ตำนานให้ครบตั้งแต่เลเวลน้อยๆละกันนะเปิด เปิด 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 มาหน่อยดิ ทีเดียว ทีเดียวโอ้โหโดน งานหยาบอ่ะ81ครั้งครับ100ครั้งนะ ไอ้หยา ถ้าให้ผมเลือกนอน ตอนนี้ผมนอนไม่หลับแน่นอนถ้าผมยังไม่ลากมันไปจนถึงกล่องการันตีนะเดี๋ยวผมขอทำการตัดภาพไปจัดรูบี้เพิ่มก่อนดีกว่าว่ะ แล้วผมเนี่ยนะก็ได้ทำการจัดแพ็ค572 รูบี้บวกกับอีก572 รูบี้เพื่อทำการลั่นต่อใส่ให้สุดนะคือเท่าที่ผมคำนวณเนี่ยมันจะสามารถลากไปจนถึงกล่อง การันตี Ranger กล่องแรกได้เท่ากับว่าดีนี้ในตอนนี้เปิดไปรวมๆกันประมาณ 4,500 รูบี้นะโอเคครับผมขอทำการไล่ลำต่อเลยละกันขอร้องเถอะบามุดดินคือถ้ามันจะสวยขนาดนี้แล้วอะผมอยากสวยให้สุดจริงๆนะเปิด เปิด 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 มุดดิน มุดดินลูกรักพ่อเปิดโอ้โห โดนว่ะ ไอ้ท่องไว้ก่อนรางวัลเป็นของผู้กล้าโอเคครับผมขอทำการใส่ต่อเลยละกันเอางี้1ดึบ2ดึบ ใส่โป้ง ใส่โป้งยิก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 โอ้โห ก็ได้เป็นทางด้าน Ranger หน้าตู้มานะก็ แซลลี่ชาวไร่อ่ะเพื่อนคือ Ranger เนี้ยมันก่ำเกินอ่ะก่ำเกินกว่าจะเล่นได้นะเท่าที่ผมคำนวณดูแต่ไม่เป็นไรคือยังไงเราก็ต้องไปต่อให้สุด อีกแค่ครั้งเดียวมันก็การันตีแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ถ้าเกิดได้มันซ้ำอ่ะซ้ำ2ตัวเนี่ยผมว่าหล่อเลยอ่ะคือเปิดศักยภาพได้ด้วยนะเปิดพรสวรรค์อ่ะ ข้ามเพื่อหวังผล แง้มดูสิ โอ้กูโดนว่ะ ก็กล่องการันตีมันไปอยู่ในจดหมายแล้วนะ โอเคครับ ขอให้คลิปนี้มันเป็นคลิปที่ผมเนี่ยสามารถทำผลงานออกมาได้จี๊ดจ๊าดมากที่สุดสักทีเหอะ เปิดมุดดิน เฮ้ย อุ้ย ใครหลับลงคุณหลับไปก่อนเลย จังหวะนี้นะ ถ้าผมปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยผมนอนไม่หลับแน่เลยว่ะคือมันคาใจเกินอ่ะ โอเคเพื่อนผมขอทำการลั่นครั้งสุดท้ายเลยละกันนะ300รูบี้ อุ้ยคือกล่องต่อไปมันไกลเกินกว่าที่ผมจะไปถึงว่ะเพื่อนมัน 9,000 บี้อ่ะ แล้วมันไม่ใช่ดีหลักผมด้วยอ่ะคือผมกะว่าแค่มาปั้นให้มันหายคาใจเฉยๆที่ผมไปพบเจอกับไอดีสวยๆงามๆในคลังของผมเองอ่ะ โอ้โหพเนจร เกมนักเวท เปิด โอ้โหเด็กประถมว่ะ เสือคาบดาบ เปิด โอ้โห รู้เรื่องเพื่อน ไอ้กรแม่งโดนมันเล่นสุด เอาแล้ว จังหวะนี้ คือผมคงต้องยอมพ่ายแพ้กับมันนะแต่อย่างน้อยเนี่ยในเดือนนี้มันคือเดือนที่เราสามารถทำให้ดีเริ่มต้นเนี่ยแข็งแกร่งได้แบบสุดๆจริงๆเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้กับทางบ้านได้ดูนะการที่ผมได้กบแดงมาเมื่อกี้นี้เพิ่มอีก2ตัวเนี่ยสำหรับผมมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเดี๋ยวผมจะทำการอัพ Ranger ตัวโคนี่บินดุให้กลายเป็นเลเวล140ก่อน คือผมเนี่ยได้ทำการเตรียมของเอาไว้ทุกอย่างตั้งแต่ episode แรกเลยเว้ยถ้าเกิดใครที่ดู คลิปของ ID นี้มานะเดี๋ยวผมจะทำการอัพมันขึ้นเป็นร่าง hyper แม่งเลย คือเดือนนี้ผมยอมรับเลยว่า ID เริ่มต้นน่ะใครที่ปั้นในเดือนนี้จะเกิดกว่าปั้นเมื่อ2เดือนที่แล้วรวมกันนะเพราะว่าของหลายๆอย่างมันอวย ID เริ่มต้นเกินไม่ว่าจะเป็นการอัพ Ranger ขึ้นเป็นร่าง Ultra หรือว่าการหาทรัพยากรหินแร่หินธาตุเนี่ยผมมองว่าจี๊ดจ๊าดทั้งหมดนะสำหรับทางด้านในเดือนนี้ก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องKORNSUSของผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม